สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์ วันนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวไฮตาก ไฮตากแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์แห่งอำเภอภูเรือจังหวัดเลย สวยงามพระราม 8 ดังดังพี่น้อง ค่อยละมาแล้วมื้อนี้ค่อยมานอนที่ ภูวิว ไฮตาก ภูวิวไฮตากพี่น้องเอ๋ย โอ้ย สวยงามพระราม 8 นะ บรรยากาศเพิ่นน่ะ อันเฮือนหลังนี้นะ เฮือนหลังนี้ก็เฮือนหลังบักใหญ่เนี่ย มีเดิ่นกว้าง จะให้ถ้าเรามาหลายคนนะ ให้ลูกให้หลานกางเต็นท์ตรงนี้ก็ได้เนี่ย หรือจะไปกางข้างนอกก็ได้ เดี๋ยวผมจะพาดู ผมจะพาดูบรรยากาศ ผมจะพาดูบรรยากาศพี่น้องเอ๋ย ไป ตามผมมา พี่น้อง ข้อยพักอยู่บ้านหลังนี้ ภูวิวไฮตาก 1 หลังที่ 1 พี่น้องเอ๋ย หลังบักใหญ่กว้างขวางเป็นตาหน่ายเด้อ นอนได้หลายผู้หลายคน สองคนก็ได้ สามคนก็ได้ สี่คนก็ได้ สี่คนเล่ามาสี่คน ประตูหน้าห้องมีรองเท้าสามคู่เคียงกัน ป๊าด นอนจังได้ว่านอนสามคน <laughs> โอ้ ป๊าด สุมินสวิงจริงติว่า <laughs> สามคน โอ้ ห้องบักใหญ่บักเตพี่น้อง มันอุยุอะยะ สุมค่อยนอนแล้วอุยุอะยะ บ่เข้าไปเบิ่งดอก มีน้ำชากาแฟให้พร้อมเด้อนี่นะ ห้องน้ำห้องท่ากะกว้างกว้างพี่น้องนี่นะ แล้วก็มีบริการตุ๊กตายางด้วยนะครับ <laughs> ตุ๊กตายางเป็นตะกอดจริงๆ ก่อนนี่นะ กับ
<laughs>
เป็นตุ่มซุ่มดีเนาะ ก็ผู้ใดมาผู้เดียวนะเนาะ ห้องบรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้ ยามมื้อเที่ยงนะ ยามมื้อเที่ยงก็สวยงามพระราม 8 อยู่นี่นะ พุ้นนะ เอ๊ะ เขาก็สงสัยอยู่เนี่ยว่าข้าวไฮ่หรือข้าวนานี่นะ แต่ที่แน่ๆ บ่แม่นข้าวบาเล่ดอกเด้อ นี่นะ ทางพี้มันบักสาลีนี่นะ หม่องนี้เป็นหม่องกางเต็นท์ เมื่อคืนนี้กางเต็นท์สีขาวงามงาม สงสัยเป็นเต็นท์แม่ชีวะเนาะ ข้อยก็ว่าอยู่ <laughs> กางเต็นท์สีขาวแล้วงามดีเก่ง
นี่ไปเต็นท์แม่ชีนั่นแหละ โอ้
อ้าว
มาปิดว่า
คนปฏิบัติธรรมก็ได้ มันสีขาวบริสุทธิ์เลยนะ เต็นท์เพิ่นนะ
โอ้ย ผู้อื่นเขาก็ใส่เต็นท์สีขาวคือกันที่นั่นนี่นะ
<laughs> กะจักแนวเฮาก็บ่ใครได้มาเที่ยวปานใดเนาะ เฮาเห็นสีขาวเฮาก็เข้าใจว่า โอ้ ศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบ่วะ
แบบว่าอยากนอนเทิงเฮือนก็นอน นอนกางเต็นท์ก็นอน บรรยากาศดีเก่ง แล้วตื่นมายามมื้อเช้าเด้อ ทีแรกหันหมอกขึ้นหั้นเนาะ หมอกขึ้นเนาะ บัดนี้ตั้งเนาะ หมอกลอยมา ลอย เฮ้ย อยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้าจ้ะ
เคยไปติจ๊ะ
บ่เคย เว้าคือ
ติดถนน ไปมาสะดวกสบายนี่นะ จอดรถจอดลากันสะดวกสบายดีเก่ง ภูวิวไฮตาก เบอร์โทรตามนี้เลยนะ นี่นะ เห็นไหม เห็นเบอร์โทรไหม เดี๋ยวจะขึ้นจอให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่นะ แล้วเต็มดูเด้อ เห็นบ่ มื้อนี้ก็เต็มอีกแล้ว เสาร์อาทิตย์นะส่วนใหญ่เต็ม แล้ววันราชการก็มาเรื่อยๆ เพราะว่าแต่ละเจ้าเพิ่นบ่จักหลังแน่ อันนี้ข้อยก็เห็นสี่หลังหนึ่งนี่นะ แล้ววันนี้ก็มันเหมือนกับว่าเป็นส่วนตัวดีมากๆ เลย มีเตาปิ้งย่าง มีอะไรทำไมให้ส่วนโตนะพุ้นนะ บรรยากาศก็ได้พี่น้อง หม่องถ่ายรูป หม่องนั่งเล่นนะ ดีเก่ง นี่ก็จอดรถนี่นะ แต่ถ้าบ้านเต็มก็สิมีลานกางเต็นท์ ลานกางเต็นท์ก็สิมีห้องน้ำให้นะ นี่นะพี่น้อง นี่นะ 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 ดีเก่งก็ ภูวิวไฮตาก